र ना र ना र नु रे।
ในช่วงปี 2004 นี้ คนไทยก็ได้เสพคอนเทนต์จาก Netflix ก็จะได้ชมหนังอินเดียน้ำดีติดต่อกันอย่างน้อยก็ 2 เรื่องแล้วนะฮะ เรื่องแรกก็คือมหาราชาฉายในปี 2004 เล่าเรื่องราวของชายช่างตัดผมที่ตามหาถังขยะที่หายไปครับ และก็มหาราชฉายในปี 2004 เช่นกันนะฮะ เล่าเรื่องราวของนักหนังสือพิมพ์ที่อาจหาญต่อกรกับผู้นำทางความเชื่อและศาสนาที่คนทั่วอินเดียนับถือและก็ยังมีอีกหลายเรื่องก่อนหน้านี้ที่เข้าฉายและทำให้เปลี่ยนทัศนคติการดูหนังอินเดียของคนไทยหลายคนไปในด้านที่ดีขึ้นนะฮะ ต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าความยอดเยี่ยมการเล่าเรื่องบทการถ่ายทอดหรือการควบคุมคุณภาพในการถ่ายทำนั้น หนังอินเดียเนี่ยไม่แพ้กับหนังฮอลลีวูดดีๆหลายเรื่องเลยนะครับ และในปีเดียวกันนี้เองนะฮะ Netflix ก็ได้นำภาพยนตร์อินเดียเข้ามาฉายในชื่อเรื่อง Aadujeevitham ในภาษามาลายัมหรือ The Goat Life หรือคนเลี้ยงแพะก็เป็นภาพยนตร์อินเดียที่สร้างจากนวนิยายชื่อเดียวกันของเบนยามินเล่าเรื่องราวการเดินทางที่มันท้าทายของนาจีบชายหนุ่มผู้ที่ถูกบังคับให้ทำงานในฟาร์มแพะกลางทะเลทรายในตะวันออกกลางครับเป็นการถ่ายทอดประสบการณ์ในการเอาตัวรอดท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายและการข่มเหงที่ทารุณนะครับ หนังเริ่มต้นเล่าเรื่องราวของนาจีบชายหนุ่มชาวอินเดียใต้จากหมู่บ้านเล็กๆในรัฐเกรละผู้มีอาชีพขุดทรายจากแม่น้ำไปขายครับ เขาเนี่ยมีครอบครัวที่น่ารักกับแฟนสาวที่เพิ่งแต่งงานกันหมาดๆและมีความฝันว่าอยากจะยกฐานะให้ครอบครัวเนี่ยดีขึ้น ต่อมาก็ได้รู้จักนายหน้าหางานทำในตะวันออกกลางสัญญาว่าจะมีงานดีๆมีค่าตอบแทนสูงให้นะฮะประมาณว่าไปทำงานแค่2เดือนก็สามารถคืนทุนค่าเดินทางได้แล้วแต่ต้องใช้เงินมากกว่า 30,000 รูปีในการขอทำวีซ่าและเดินเรื่องนะครับเขาจึงจำเป็นจะต้องนำบ้านเนี่ยไปจำนองครับ และในวันออกเดินทางนาจีบก็ได้พบกับฮาคิมชายหนุ่มที่สามารถพูดภาษาฮินดีและภาษาอังกฤษแบบงูงูปลาปลาได้นะฮะมีความฝันเหมือนกันครับจากนั้นทั้งสองคนก็เดินทางไปยังประเทศซาอุดีอาระเบียในตะวันออกกลางครับ เมื่อเดินทางไปถึงซาอุแล้วทั้งสองคนเนี่ยก็ไม่เห็นบริษัทที่มารับไปทำงานสักบริษัทเดียวเลยนะฮะแต่พบเห็นกับชายอาหรับคนหนึ่งที่เข้ามาขอดูเอกสารและก็นำตัวทั้งสองคนเนี่ยขึ้นท้ายรถกระบะแล้วก็เดินทางไปยังทะเลทรายอันห่างไกลทันทีครับไอตอนนั้นนะฮะนาจีบกับฮาคิมก็เหมือนกับคนบ้านนอกเนี่ยแหละเซ่อเซ่อซาซาสื่อสารกับใครก็ไม่ได้งงงอยู่ตรงสนามบินนะฮะและสักพักเนี่ยก็รู้ตัวว่าถูกหลอกแล้ว และไอ้ชายชาวอาหรับคนนี้มันก็ไม่ใช่ตัวแทนของบริษัทสมัครงานหรือบริษัทที่รับสองคนนี้เข้ามาทำงานนะฮะแต่เป็นคนที่พาไปยังฟาร์มแพะที่อยู่กลางทะเลทรายที่มันไกลโพ้นเลยทั้งสองคนก็เลยถูกจับแยกกันนะฮะคนหนึ่งไปอยู่อีกฟาร์มแพะแห่งหนึ่งที่มันไกลออกไปส่วนนาจีบก็อยู่ที่ฟาร์มแห่งนี้นะฮะก็กลายเป็นว่าสองคนเนี่ยไม่รู้จะไปไหนหนีไปไหนก็ไม่ได้ครับ ในฟาร์มแพะที่เนี่ยนะฮะนาจีบก็ได้พบกับอิบราฮิมชายชราชาวปากีสถานที่มีประสบการณ์ในการทำงานในฟาร์มเนี้ยมาหลายปีและดูเหมือนว่าเขาน่าจะถูกหลอกเข้ามาทำงานเหมือนกันครับเขาก็ได้ช่วยสอนนาจีบเกี่ยวกับการเลี้ยงแพะการเอาตัวรอดในสภาพแวดล้อมที่มันโหดร้ายและส่วนตัวของอับราฮิมนะฮะก็ยอมศิโรราบต่อโชคชะตาไปแล้วและก็รู้ตัวดีว่าไม่มีความหวังในการกลับบ้านเขาแค่รอวันหมดลมหายใจเท่านั้นแหละนะครับ นาจีบก็เลยต้องทนอยู่ในฟาร์มแพะอย่างยากลำบากไม่สามารถนอนในกระโจมของนายจ้างได้เขาเนี่ยต้องนอนข้างนอกนะฮะนอนในซากรถเก่าและต้องทนปรับสภาพความหนาวเย็นของทะเลทรายในยามค่ำคืนอันอ้างว้างให้ได้เท่านั้นแหละนะครับ และก็ต้องมาทนทุกข์กับชายชาวอาหรับเจ้าของฟาร์มแพะที่เป็นคนโหดเหี้ยมไม่มีความเห็นอกเห็นใจต่อคนงานของเขาเลยครับมองคนงานเป็นเพียงแค่เครื่องมือในการทำงานเขาเนี่ยเป็นคนโหดร้ายและไม่แยแสต่อความทุกข์ยากของคนงานด้วยนะครับ นาจีบพบว่าชีวิตในที่เนี่ยเป็นเหมือนในนรกบนดินก็ไม่ป่านครับถูกบังคับให้ทำงานหนักในทุกวันโดยไม่มีวันหยุดการเลี้ยงแพะกลางทะเลทรายเป็นงานที่มันหนักหน่วงและก็เต็มไปด้วยอันตรายจากสัตว์ในทะเลทรายและด้วยความที่สภาพอากาศที่มันโหดร้ายเขาก็ต้องเผชิญกับความหิวโหยการขาดแคลนน้ำการทารุณกรรมจากนายจ้างและสิ่งเดียวนะฮะที่มันชโลมจิตใจเขาก็คือความทรงจำครับความทรงจำที่เขาเนี่ยอยู่ในบ้านเกิดอันอุดมสมบูรณ์เต็มไปด้วยป่าไม้และสายน้ำความรักจากแม่และภรรยาของเขา และสิ่งเนี้ยมันก็คือหนึ่งเดียวที่ทำให้เขานั้นมีความสุขสามารถหล่อเลี้ยงชีวิตและกำลังใจท่ามกลางทะเลทรายอันแห้งแล้งได้ แต่มันก็ช่วยได้แค่ทางใจหาช่วยความสุขทางกายไม่นะครับจากวันเป็นคืนจากคืนเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีและเมื่ออับราฮิมต้องเสียชีวิตอย่างโดดเดี่ยวท่ามกลางทะเลทรายนาจีบก็กลายเป็นชายคนเดียวที่ทำงานในฟาร์มแพะแห่งนี้ครับผมเผ้าของเขานะฮะก็รุงรังยาวเนื้อตัวก็เหม็นเพราะไม่ได้อาบน้ำมานานเลยนะครับน้ำที่เนี้ยมีไว้กินเท่านั้นครับชีวิตของเขาเนี่ยก็เต็มไปด้วยความทรมานทั้งทางกายและทางใจความหวังที่จะกลับบ้านเนี่ยมันก็เริ่มเรือนลางแล้วนะฮะเขาถูกนายจ้างทารุณกรรมทั้งร่างกายและจิตใจต้องเผชิญกับความโดดเดี่ยวเป็นอย่างมากทุกครั้งที่เขาเนี่ยพยายามหนีนะฮะมันก็เหมือนกับการต้องมาเสี่ยงตายทุกครั้งนะฮะไม่ว่าจะเป็นพันท้ายปืนบ้างนะครับลูกปืนบ้างนะฮะทั้งหมัดทั้งเท้าเนี่ยโดนสารพัดเลยครับ เบาหน่อยนะฮะก็ถูกเฆี่ยนตีแต่หนักสุดก็คือถูกทุบมือทุบเท้าจนเขาเนี่ยเดินแบบปกติไม่ได้เลยต้องใช้ไม้เท้าพยุงตัวครับจนในที่สุดนะฮะเขาก็ละทิ้งพระเจ้าไปเพราะเขารู้สึกว่าพระเจ้าเนี่ยละทิ้งเขาไปก่อนครับ แต่แล้ววันหนึ่งนะฮะที่เขาพาฝูงแพะออกไปเลี้ยงไกลๆเลยนะครับใกล้ๆกับภูเขาหินนะฮะเขาก็ได้พบกับฮาคิมอีกครั้งหลังจากเด็กหนุ่มคนนี้ถูกพาตัวมาอยู่ในฟาร์มใกล้ๆกันครับและได้รู้จักกับชาวแอฟริกันคนหนึ่งที่มีความรู้ในด้านพื้นที่และให้ความหวังว่าจะพาทั้งสองคนเนี่ยหนีออกจากฟาร์มนรกนี้ไปให้ได้ จนวันหนึ่งนะฮะประจวบเหมาะกับเจ้าของฟาร์มแพะแห่งหนึ่งเนี่ยจัดงานแต่งงานให้ลูกตัวเองทำให้เจ้าของฟาร์มแพะหลายแห่งในทะเลทรายย่านน่ะก็ไปรวมตัวกันและจัดงานแต่งงานครับแล้วก็ทิ้งลูกน้องเอาไว้ที่ฟาร์มแพะก็เลยทำให้3คนนี้รวมตัวกันแล้วก็พากันหลบหนีออกมาในยามค่ำคืนจนได้นะครับ และแม้ว่าการหลบหนีด้วยการเดินทางผ่านทะเลทรายเนี่ยจะเต็มไปด้วยอันตรายและความไม่แน่นอนขาดน้ำเจอกับสัตว์ร้ายไหนจะภาพหลอนจากความหิวโหยความร้อนแดดที่มันแผดเผาและการเดินทางของทั้ง3คนนะฮะก็เต็มไปด้วยความยากลำบากการต่อสู้ทั้งทางกายและใจแต่ด้วยความทนทุกข์ทรมานและความโหดร้ายของสภาพอากาศก็ทำให้ฮาคิมเด็กหนุ่มผู้มีความฝันก็ไม่สามารถทนต่อและไม่สามารถมีชีวิตต่อไปได้ครับ ในขณะที่ชายชาวแอฟริกันก็พยายามเต็มที่ที่จะช่วยเหลือให้นาจีฟเนี่ยรอดชีวิตไปให้ได้นะฮะเขาต้องสละชีวิตตัวเองไปเลยครับท้ายที่สุดนาจีฟก็พาร่างอันเหนื่อยล้าไร้เรี่ยวแรงมาจนถึงถนนใหญ่จนมาพบกับชายชาวอาหรับผู้ใจดีที่ขับรถผ่านทางมาแล้วก็รับเขาขึ้นรถแล้วก็ไปส่งในตัวเมืองจนได้นะครับ นาจีฟก็ไม่ต่างกับคนที่ตายแล้วก็เกิดใหม่นาจีฟได้พบกับผู้คนที่เป็นชุมชนชาวอินเดียให้การช่วยเหลือเขาอาบน้ำอาบท่าครับตัดผมเผ้าโกนหนวดโกนเคราพาไปรักษาตัวแล้วก็โทรศัพท์ติดต่อกับเมียนาจีฟได้นะฮะและสองคนก็ได้คุยกันผ่านทางโทรศัพท์กันจนได้ครับ จากนั้นนะฮะก็พานาจีฟไปติดต่อกับเจ้าหน้าที่ของรัฐเพื่อทำการระบุตัวตนและก็ถูกจับตัวไปกักอยู่ในสถานที่กักกันถึง3เดือนครับ จนในที่สุดนาจีฟก็ได้รับเอกสารการระบุตัวตนจนได้นะฮะนาจีฟก็ได้ถูกส่งตัวกลับไปยังประเทศอินเดียไปพบหน้ากับภรรยาลูกและแม่ของเขาและทั้งหมดนั้นนะฮะมันก็เป็นระยะเวลามากกว่า3ปี3เดือนครับและเรื่องราวในภาพยนตร์ Aadujeevitham หรือ The Goat Life หรือคนเลี้ยงแพะก็จบลงเพียงเท่านี้แหละนะครับ เรื่องราวภาพยนตร์ของคนเลี้ยงแพะซึ่งสร้างมาจากนวนิยายของเบนยามินหนังสือเล่มนี้ก็ได้รับการยอมรับและการยกย่องว่าเป็นงานเขียนที่มีความลึกซึ้งและสะท้อนทางอารมณ์ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเรื่องราวที่สะท้อนถึงชีวิตของแรงงานข้ามชาติชาวอินเดียที่ไปทำงานในตะวันออกกลางครับที่พวกเขาเนี่ยนะฮะก็ต้องทนทุกข์ทรมานกับการทำงานหนัก และเอาชีวิตไปทิ้งมากกว่าหลายพันคนเลยนะฮะและแม้ว่าตัวละครและเหตุการณ์ในนวนิยายนั้นจะเป็นตัวละครสมมุติแต่ก็ได้รับแรงบันดาลใจจากประสบการณ์จริงของแรงงานที่ถูกบังคับไปทำงานในสภาพแวดล้อมที่มันโหดร้ายและทารุณในต่างประเทศเน้นไปที่การนำเสนอชีวิตของผู้คนที่ต้องเผชิญกับความยากลำบากและการเอาตัวรอดในสถานที่ที่มันท้าทายและไม่คุ้นเคยครับ การสร้างภาพยนตร์นะฮะก็ได้รับการพูดถึงอย่างยาวนานผู้กำกับเบสซี่ก็จะใช้เวลาหลายปีในการพัฒนาโปรเจกต์นี้โดยมีเป้าหมายที่จะนำเรื่องราวที่มันซับซ้อนและอารมณ์ลึกซึ้งของนวนิยายมาสู่จอภาพยนตร์เขามีความตั้งใจที่จะถ่ายทอดความเป็นจริงที่แรงงานข้ามชาติหลายคนต้องเผชิญในตะวันออกกลางผ่านทางภาพยนตร์ให้ผู้ชมเนี่ยได้รับรู้ถึงความทารุณที่เกิดขึ้นในพื้นที่นี้นะฮะแต่การที่จะทำให้ผู้ชมเนี่ยได้เห็นถึงความหวังและความพยายามในการต่อสู้ในการอยู่รอดของมนุษย์นะฮะไม่ว่าจะเผชิญกับสถานการณ์ที่มันโหดร้ายเพียงใดเขาก็หวังว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะเป็นสื่อที่ทำให้ผู้คนนั้นตระหนักถึงความสำคัญของสิทธิมนุษยชนและศักดิ์ศรีของแรงงานทุกคนครับ ภาพยนตร์ถ่ายทำในหลายสถานที่เลยนะฮะก็เพื่อให้มีความสมจริงและมีความเข้มข้นขับเน้นเรื่องราวให้ออกมาแบบสมบูรณ์แบบที่สุดครับโดยเฉพาะในทะเลทรายในหลายประเทศนะฮะอย่างจอร์แดนนะฮะแอลจีเรียก็นับเป็นสิ่งที่ท้าทายมากๆทั้งในด้านการขนส่งอุปกรณ์นะครับการจัดการและก็การจัดการกับสภาพอากาศที่มันรุนแรงครับในส่วนของการถ่ายทำในอินเดียนะฮะก็ใช้สถานที่ในเกรละเพื่อแสดงถึงภาพหมู่บ้านของตัวละครหลักที่เป็นจุดเริ่มต้นและเป็นจุดสิ้นสุดของเรื่องราวทำให้ภาพยนตร์เนี่ยมีหลากหลายมิติในด้านภาพและบรรยากาศครับ Aadujeevitham หรือคนเลี้ยงแพะได้รับความสนใจจากผู้ชมและนักวิจารณ์อย่างล้นหลามเลยนะครับตั้งแต่เริ่มมีการประกาศสร้างเลยด้วยซ้ำและภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ได้ใช้นักแสดงปริทวิราชสุขุมารันผู้ที่ได้รับการยกย่องและยอมรับอย่างสูงในวงการภาพยนตร์อินเดียมารับบทเป็นนาจีบชายที่ต้องไปใช้ชีวิตอย่างยากลำบากในซาอุดีอาระเบียครับ และการรับบทที่ท้าทายนี้นะฮะก็ได้รับการคาดหวังว่าจะทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ประสบความสำเร็จอย่างสูงซึ่งถ้าใครดูแล้วนะครับก็ต้องบอกเลยว่ามันสำเร็จในด้านการแสดงจริงๆครับจึงเป็นหนึ่งในผลงานที่มีความหมายทั้งในด้านเนื้อหาและการสร้างสรรค์และคาดว่าจะเป็นภาพยนตร์ที่สร้างความประทับใจและมีผลกระทบต่อผู้ชมทั่วโลกได้ไม่มากก็น้อยแหละนะครับ การนำเสนอภาพยนตร์แม้ว่าจะเรียบนิ่งไปซะหน่อยเล่าเรื่องราวตามลำดับเวลาไม่ได้มีอะไรฉูดฉาดหรือตื่นเต้นมากมายนักและสถานที่ส่วนใหญ่เนี่ยเราก็เห็นเพียงแค่วิวของทะเลทรายครับแต่หนังก็สามารถถ่ายทอดสารสำคัญให้กับคนดูได้อย่างชัดเจนเลยนะฮะเช่นนาจีบต้องอดทนต่อความยากลำบากและการถูกกดขี่ที่เขาต้องประสบในทะเลทรายอย่างแสนสาหัสครับ แต่ก็ยังมีความหวังที่จะกลับบ้านและพบกับครอบครัวอีกครั้งกำลังใจคือหนึ่งเดียวนะฮะที่เป็นแรงผลักดันให้เขานั้นสามารถอดทนต่อไปได้ข้อนี้สอนเราว่าไม่ว่าชีวิตนั้นจะยากลำบากเพียงใดและการมีความหวังและการไม่ยอมแพ้จะช่วยให้เรานั้นผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ครับ ภาพยนตร์นะฮะเน้นถึงความสำคัญของการต่อสู้เพื่อสิทธิและศักดิ์ศรีของมนุษย์ครับนาจีบก็เป็นตัวอย่างของคนที่ถูกกดขี่แต่เขาก็ยังคงมีศักดิ์ศรีและยังเหลือความเป็นมนุษย์อยู่ในตัวเองนะฮะถึงแม้ว่ามันจะค่อยๆหายไปในช่วงท้ายสักหน่อยหนึ่งนะครับและแม้ว่าในสถานการณ์ที่มันเลวร้ายที่สุดเขาก็ยังคงความเป็นมนุษย์นี้อยู่ได้ ข้อคิดเนี้ยนะฮะเตือนเราว่าความเป็นมนุษย์ก็คือสิ่งที่ไม่มีใครมาพรากไปจากเราได้นะครับและการที่นาจีบเลือกไปทำงานยังต่างแดนโดยที่ไม่พิจารณาผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นนะฮะหรือไม่ศึกษาหาข้อมูลให้ดีซะก่อนโดยไม่มีการมองผลเสียผลดีที่ตัวเองนั้นคาดหวังตั้งแต่ต้นครับก็เลยทำให้เขานะฮะต้องมาเผชิญกับสถานการณ์ที่มันยากลำบากข้อคิดเนี้ยเตือนให้เราไตร่ตรองให้ดีถึงการตัดสินใจที่สำคัญในชีวิตและพิจารณาความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นนะครับ ดังนั้นประเด็นที่สำคัญที่สุดหรือสารที่สำคัญที่สุดที่หนังต้องการจะส่งให้กับคนดูก็คือแม้ในดินแดนที่ไร้ความหวังท่ามกลางทะเลทรายที่แห้งแล้งนาจีบค้นพบว่าความหวังคือสิ่งเดียวที่เขายึดเหนี่ยวเอาไว้ได้ ศักดิ์ศรีและความเป็นมนุษย์ของเขาคือสิ่งที่ไม่มีใครสามารถพรากมันไปได้ไม่ว่าจะอยู่ในสภาพแวดล้อมใดก็ตามการต่อสู้ของเขานั้นไม่ใช่เพียงเพื่อเอาชีวิตรอดแต่ก็เพื่อยืนยันถึงคุณค่าของความเป็นมนุษย์ในโลกที่โหดร้าย อย่างไรก็ตามนะฮะหนังเรื่องนี้มันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียที่บางคนเนี่ยก็รู้สึกต่างกันไปนะครับดังนั้นทางช่อง Super Review Channel ของเราจึงขอใช้ประสบการณ์ส่วนตัวในการวิเคราะห์หนังเรื่องนี้และก็จำแนกเป็นในส่วนที่ชอบและไม่ชอบก็แล้วกันนะครับ เริ่มจากส่วนที่ชอบก่อนครับแน่นอนว่าจุดเด่นที่สำคัญที่สุดของหนังก็คือการแสดงที่ทรงพลังของปริทวิราชสุขุมารันที่สามารถถ่ายทอดการแสดงอย่างน่าทึ่งในบทของนาจีบเขาแสดงความรู้สึกที่มันซับซ้อนของตัวละครได้อย่างลึกซึ้งเลยครับตั้งแต่ช่วงเวลาแห่งความสุขความรักกับเมียรักของเขานะฮะความสุขที่อยู่ในบ้านอันอุดมสมบูรณ์ความหวังที่อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นแต่กลับมาต้องเผชิญกับความยากลำบากในทะเลทรายจนถึงไกลจากบ้านเกิดครับ การแสดงของเขานะฮะทำให้เราเชื่อมโยงถึงความเจ็บปวดและความหวังของตัวละครทำให้หนังเนี่ยทรงพลังและเข้าถึงอารมณ์ถึงผู้ชมได้อย่างดีมากๆนะฮะโดยส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่าการแสดงของเขาในเรื่องนี้ไม่แพ้นักแสดงฮอลลีวูดที่ได้รับรางวัลดารานำยอดเยี่ยมเลยนะครับส่วนตัวผมมองว่าอาจจะดีกว่าบางคนด้วยซ้ำ ภาพยนตร์สามารถนำเสนอเรื่องราวของแรงงานข้ามชาติที่ถูกทารุณกรรมในต่างประเทศครับซึ่งก็เป็นประเด็นที่ยังคงเป็นปัญหาใหญ่ในสังคมโลกนับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้เลยก็ได้นะฮะโดยเฉพาะช่วงที่ผู้คนในเอเชียเนี่ยกำลังแตกตื่นหรือเห่อกับการเดินทางไปทำงานในตะวันออกกลาง ซึ่งแม้แต่ประเทศไทยเองนะฮะก็เป็นเช่นกันครับ ซึ่งในช่วงปี 90 เนี่ยคนไทยก็นิยมไปทำงานที่ซาอุดิอาระเบียครับ และเวลานั้นนะฮะก็ทำให้เกิดบทเพลงอันโด่งดังก็คือน้ำตาเมียซาอุของพิมพาพรสิริที่เล่าเรื่องราวของเมียรอคอยความหวังจากผัวที่ไปทำงานยังประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับซึ่งผู้กำกับนั้นก็สามารถถ่ายทอดเรื่องราวความนิยมในการไปแสวงโชคในดินแดนตะวันออกกลางอย่างตรงไปตรงมาครับโดยไม่หลีกเลี่ยงที่จะนำเสนอความโหดร้ายและความยากลำบากที่แรงงานต้องเผชิญสิ่งนี้ทำให้ภาพยนตร์นั้นมีความหมายและสื่อสารข้อความที่สำคัญเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนและศักดิ์ศรีของมนุษย์ที่ดีให้กับเราคนดูได้รับรู้อย่างดีเลยนะครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือการถ่ายทำในทะเลทรายของจอร์แดนและแอลจีเรียทำให้หนังเนี่ยมีความสมจริงและเป็นการเพิ่มความเข้มข้นให้กับเรื่องราวทะเลทรายนะฮะก็กลายเป็นตัวละครสำคัญที่สุดอีกตัวหนึ่งที่มีบทบาทสำคัญแสดงถึงความงดงามและความโหดร้ายที่นาจิบต้องเผชิญพร้อมๆกัน คนร้ายๆเจ้านายร้ายๆก็เปรียบเสมือนกับทะเลทรายในช่วงร้อนๆนั่นแหละนะครับ บทที่หนังเขาจะทำให้เรารู้สึกสิ้นหวังแห้งแล้งห่อเหี่ยวจิตใจเขาก็ใช้ทะเลทรายในการถ่ายทอดบทที่หนังที่เขาจะทำให้เรารู้สึกมีความสุขมีความหวังเขาก็ใช้สถานที่ที่เป็นชุมชนริมแม่น้ำที่เกลละในการถ่ายทอดซึ่งชัดเจนและสร้างความขัดแย้งให้กับตัวละครได้อย่างดีมากครับ แต่สิ่งที่ต้องชื่นชมเป็นอย่างมากก็คือการถ่ายภาพที่มันสวยงามมากๆนะฮะการจัดวางองค์ประกอบของภาพที่เหมาะสมการเปลี่ยนฉากหลายฉากที่มันเนียนตาจนทำให้อารมณ์ของเราเนี่ยลื่นไหลการใช้แสงเงาในภาพยนตร์ช่วยส่งเสริมบรรยากาศที่มันเข้มข้นและสร้างความประทับใจให้กับผู้ชมได้อย่างดีเขาใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกไม่ได้มากนะครับแต่จังหวะที่เขาใช้ถือว่าเฉียบขาดเลยครับ การเล่าเรื่องที่มันเรียบง่ายของผู้กำกับเบสลีย์นะฮะก็ทำให้เราเนี่ยได้สัมผัสถึงความเจ็บปวดและความยากลำบากของตัวละครอย่างแท้จริงครับเขาใช้เวลาในการพัฒนาตัวละครและเน้นให้ถึงการเปลี่ยนแปลงของนาจีบจากคนธรรมดาที่มีความหวังกลายเป็นคนที่ต้องต่อสู้เพื่อความอยู่รอดภาพยนตร์ก็ไม่ได้เร่งรีบแต่อย่างใดนะฮะแต่กลับสร้างความสัมพันธ์ที่มันลึกซึ้งระหว่างผู้ชมกับตัวละครแต่ยังไงก็ตามครับส่วนตัวกลับรู้สึกว่าการพัฒนาของตัวละครนั้นมันมีน้อยไปซะหน่อยนะฮะแม้จะอยู่ในทะเลทรายถึง3ปีแล้วก็ตามแต่ก็ไม่ได้สร้างความแข็งแกร่งให้กับจิตใจของตัวละครทั้ง2ตัวได้เลยมันไม่มากเท่าที่ควรจะเป็นมันไม่มากเท่ากับระยะเวลาที่มันควรจะเป็นครับ3ปีก็ยังคงอ่อนแออยู่ไม่กล้าสู้กับเจ้าของฟาร์มแพะแม้แต่ในขณะที่หนีก็ยังแสดงความอ่อนแออยู่จนเกิดภาพหลอนในทะเลทรายราวกับว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้เรียนรู้อะไรเกี่ยวกับทะเลทรายเลยแม้แต่น้อยครับ ในส่วนนี้ส่วนตัวก็รู้สึกว่ามันคือจุดอ่อนในจุดที่ชอบอยู่เหมือนกันนะฮะและก็รู้สึกว่ามันสร้างความเสียหายทางอารมณ์ไปหน่อยหนึ่งเลยนะครับกับบรรยากาศของหนังโดยรวมในช่วงครึ่งหลังของเรื่องด้วย และที่สำคัญเนี่ยตามสไตล์ของหนังอินเดียก็คือหนังจะต้องมีความยาวมากครับซึ่งเรื่องนี้ยาวถึงประมาณ2ชั่วโมงครึ่งนะฮะแต่เราเนี่ยกลับเห็นความอ่อนแอของตัวละครเป็นส่วนใหญ่หรือแทบจะเห็นแต่ความอ่อนแอของตัวละครทั้งเรื่องเลยก็ว่าได้ความเข้มแข็งอ่ะแทบจะไม่มีให้เห็นเลยนะครับมันก็เลยสรุปง่ายๆว่าไอ้ตัวละคร2ตัวที่ไปอยู่ในทะเลทรายถูกเขาปู้ยี่ปูยำทำร้ายร่างกายอย่างรุนแรงอะไรเหล่านี้เหมือนกับว่าเขาไม่โตเลยครับ ดนตรีในภาพยนตร์ก็ช่วยสร้างอารมณ์และสร้างบรรยากาศของเรื่องได้อย่างดีเยี่ยมการใช้เสียงธรรมชาติในเกลละหรือในทะเลทรายก็เป็นเสียงที่ประกอบเข้ากับเหตุการณ์ต่างๆได้ดีครับทำให้ผู้ชมเนี่ยรู้สึกว่ามีส่วนร่วมในเรื่องราวมากขึ้นช่วยเพิ่มความลึกซึ้งให้กับภาพยนตร์และก็เป็นองค์ประกอบที่ไม่ควรมองข้ามนะฮะ ชอบการถ่ายทอดถึงความสำคัญของการสื่อสารปัญหาหลักของเรื่องก็คือตัวละครเนี่ยไม่สามารถสื่อสารผ่านภาษาที่มีความหลากหลายได้ จนทำให้เจ็บตัวหลายครั้งเลยครับและการสื่อสารนั่นแหละนะฮะแทบจะเป็นจุดเริ่มต้นของการนำตัวไปทำงานในฟาร์มแพะอันโหดร้ายของเรื่องเลยทีเดียวและอีกจุดหนึ่งที่เป็นการสะท้อนว่าหากมีการศึกษาที่ไม่เพียงพอการทำงานนั้นนะฮะก็จะใช้แรงงานมากกว่าใช้ความคิดสร้างสรรค์สะท้อนออกมาผ่านปากตัวละครแรงงานขุดทรายคนหนึ่งว่าไปทำงานใช้แรงงานไม่เห็นจะต้องใช้ความรู้อะไรเลยซึ่งพระเอกของเรื่องนั้นก็มีความรู้น้อยครับและเมื่อเดินทางไปต่างแดนก็ถูกหลอกอย่างง่ายดายเลยครับดังนั้นการศึกษาไม่ว่าจะเป็นยุคไหนสมัยไหนหรือแม้ว่าแต่กับงานอะไรนะฮะภาษาและการศึกษานั้นยังสำคัญเสมอครับ ในจุดที่ไม่ชอบของหนังเรื่องนี้ก็มีไม่น้อยอยู่เหมือนกันนะครับอันดับแรกเลยก็คือการดำเนินเรื่องที่มันช้าเกินไปแม้ว่าการเล่าเรื่องที่มันค่อยเป็นค่อยไปเนี่ยจะช่วยให้ผู้ชมนั้นได้เข้าใจและซึมซับกับเรื่องราวอย่างลึกซึ้งแต่หลายช่วงนะฮะกลับรู้สึกว่าภาพยนตร์เนี่ยดำเนินเรื่องช้าเกินไปครับและออกไปทางยืดยาดซะด้วย บางฉากมีความยาวเกินไปโดยเฉพาะช่วงที่ใช้ชีวิตในทะเลทรายและก็เป็นหนักตรงช่วงหลบหนีที่มันช้ามากๆครับการให้ความสำคัญกับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆมากเกินไปแม้ว่ามันจะดีแต่ก็ทำให้เบื่อหน่ายได้เหมือนกันนะครับหนังจึงอาจไม่เหมาะสมกับสังคมในยุคปัจจุบันที่ใครบางคนชอบความเร่งความรวดเร็วเชื่อว่าหลายคนคงไปดูสปอยตาม YouTube มากกว่าจะดูหนังเต็มเรื่องเมื่อเห็นระยะเวลาที่ยาวนานของเรื่องครับและยิ่งไม่มีพากย์ไทยด้วยแล้วนะฮะอาจจะทำให้ดูแบบไม่ประติดประต่อเพราะมันเบื่อไปหลายช่วงเลยก็ได้นะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยนะฮะแม้ว่าหนังจะไม่มีพากย์ไทยแต่หนังเขาก็ไม่ได้ใช้บทสนทนาที่มันยาวเกินไปพูดไม่ได้เร็วครับไม่ได้เพ่งตาอ่านจนมากเกินไปด้วยนะฮะแต่ใช้ความรู้สึกในการรับรู้ผ่านอารมณ์มากกว่าตรงนี้อาจเป็นข้อดีในส่วนเสียก็เป็นได้ครับ เนื่องจากเขาต้องการให้เห็นถึงความโหดร้ายของการทำงานในต่างแดนนะฮะ ภาพยนตร์ก็เลยจำเป็นจะต้องนำเสนอภาพความทารุณกรรม จากการใช้แรงงานในสภาพที่มันโหดร้ายอย่างไม่ปิดบังครับ แม้ว่าจะเป็นการสะท้อนความเป็นจริงนะฮะ แต่ก็อาจทำให้ผู้ชมบางคนเนี่ยรู้สึกไม่สบายใจได้ เนื่องจากภาพเหล่านี้มีความรุนแรงและสะเทือนอารมณ์เป็นอย่างมาก การใช้ภาพที่ชัดเจนและตรงไปตรงมา อาจเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้ชมบางคนต้องหันหนี หรือรู้สึกอึดอัดนะครับ แต่สิ่งที่ทำให้เราเนี่ยอึดอัดยิ่งกว่าก็คือตัวละครกลับไม่ยอมสู้กลับไปเลยฮะ เอาตรงๆนะฮะในความรู้สึกของความเป็นคนไทยเราเนี่ย เวลาดูหนังแบบนี้แล้วเราก็รู้สึกว่าอยากจะให้เขาเนี่ยสู้กลับไปบ้าง หรือว่าตอบโต้แบบสะใจไปบ้างนะครับ เราก็คงสะใจอยู่ไม่น้อยครับ แต่ถ้าหากเราเข้าใจสภาพสังคม บริบทของผู้คนชาวอินเดียที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตน เข้าใจว่าทำไมเขาเนี่ยถึงไม่มีทางเลือกที่จะต่อสู้ และพยายามรักษาชีวิตเพื่อกลับบ้านให้ได้ไปเจอหน้าแม่เจอหน้าเมียนะฮะ สิ่งนี้แหละจะทำให้เราดูแล้วก็รู้สึกว่าอึดอัด แต่เราก็สามารถเอาใจช่วยตัวละครได้เป็นอย่างมาก แม้ว่าจะขัดใจบ้างก็ตามครับ เรื่องราวแรงงานข้ามชาติที่ทำงานในตะวันออกกลาง อาจไม่ใช่เรื่องที่ผู้ชมทุกคนนั้นจะสามารถเข้าถึงได้ง่ายนะฮะ เนื้อหาของภาพยนตร์เป็นเรื่องที่มันซับซ้อน และต้องการความเข้าใจในบริบททางสังคมและเศรษฐกิจของภูมิภาคเนี่ย และโดยเฉพาะในบริบทของช่วงเวลาที่ต่างกับในสภาพปัจจุบัน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในหนังเนี่ยควรจะอยู่ในช่วงประมาณทศวรรษที่ 1990 หรือประมาณหลังจากสงครามอ่าวเปอร์เซียไปหมาดๆครับ ถึงต้นทศวรรษที่ 2000 ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่แรงงานข้ามชาติจากอินเดียจำนวนมาก เดินทางไปทำงานในตะวันออกกลาง นั่นทำให้ผู้ชมบางคนที่ไม่ได้ใช้บริบททางประวัติศาสตร์มาช่วยในการพิจารณาเรื่อง อาจรู้สึกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้มีความยากในการทำความเข้าใจ หรือเชื่อมโยงกับประสบการณ์ส่วนตัวได้น้อยมากครับ หากเราดูแต่เนื้อหนังนะฮะ เราก็รู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยมันค่อนข้างสมบูรณ์ในตัวเองแล้วนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเสริมก็คือความสมบูรณ์ของหนังเรื่องนี้ดูเหมือนว่าจะจบสมบูรณ์ไปแล้ว โดยเฉพาะฉากที่พระเอกของเรื่องขึ้นเครื่องบินกลับอินเดีย แต่ส่วนตัวเนี่ยกลับรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยสมบูรณ์แบบเท่าที่ใจอยากจะได้ครับ เพราะว่าหนังที่ดีเนี่ยมันควรจะเริ่มต้นจากจุดไหนก็ไปจบที่จุดนั้นนะฮะ ถ้าหากคุณดูหนังสงครามแบบ long take หรือเสมือน long take ในเรื่อง 1917 นะครับ คุณจะเห็นว่าหนังมันเริ่มต้นจากต้นไม้ต้นใหญ่นะครับ และชาย2คนที่เป็นทหารเนี่ยเดินทางส่งสารไปยังอีกจุดหนึ่ง และสุดท้ายแล้วนะฮะตัวละครตัวหนึ่งก็มาจบที่ต้นไม้ใหญ่ แล้วก็นั่งลงที่ใต้ต้นไม้นั้น อันนี้ส่วนตัวถือว่าจบแบบสมบูรณ์แบบครับ ดังนั้นนะฮะหนังเรื่องนี้นาจีบก็ควรจะไปจบเรื่องที่แม่น้ำกับเมียรักในเกลละมากกว่าการเดินขึ้นเครื่องบินครับ และเมื่อมีการตรวจสอบกับเรื่องราวต้นฉบับของงานวรรณกรรมแล้วนะฮะเนื้อเรื่องส่วนหลังเนี่ยขาดหายไปมากเรียกได้ว่าตัดทิ้งไปเลยครับ ซึ่งในงานวรรณกรรมนั้นได้เล่าเรื่องราวต่อจากการที่เขาเดินทางกลับมาถึงอินเดียแล้วก็คือเมื่อนาจีบเดินทางกลับบ้านเกิดของเขาในเกรละนะฮะนาจีบก็พบว่าชีวิตของเขานั้นมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปและกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมอีกก็ไม่ได้ครับเขาพบว่าโลกที่เขารู้จักนั้นมันเปลี่ยนไปด้วยครอบครัวของเขาก็ไม่ได้รับข่าวคราวจากเขามาเป็นเวลาหลายปีและคิดว่าเขาเนี่ยอาจจะเสียชีวิตไปแล้วดังนั้นนะฮะการกลับมาของนาจีบก็สร้างความตกตะลึงให้กับครอบครัวและคนในหมู่บ้านไม่น้อยเลยครับในขณะเดียวกันนาจีบเนี่ยต้องเผชิญกับความยากลำบากในการปรับตัวเข้ากับชีวิตเดิมที่เขาเคยรู้จักนาจีบกลายเป็นคนแตกต่างไปจากเดิมประสบการณ์ที่เขาเผชิญในทะเลทรายนั้นทิ้งรอยแผลบาดลึกทั้งทางกายและจิตใจเขาเนี่ยก็แทบนอนไม่หลับครับต้องต่อสู้กับความทรงจำที่มันเจ็บปวดและพยายามฟื้นฟูความสัมพันธ์กับครอบครัวของเขาด้วย แต่ความทรงจำที่เจ็บปวดจากการทำงานในฟาร์มแพะและการถูกทารุณกรรมที่เขาเผชิญยังคงมาตามหลอกหลอนเขาอยู่ครับเขาเริ่มเห็นภาพหลอนของทะเลทรายและนายจ้างที่โหดร้ายในความฝันบ่อยครั้งและยังต้องมาพยายามดิ้นรนกับความทรงจำเหล่านี้ทุกเมื่อเชื่อวันเขาได้รับการสนับสนุนจากครอบครัวและเพื่อนบ้านในการฟื้นฟูจิตใจและกลับมาใช้ชีวิตที่ปกติจนได้แต่ใช้เวลานานพอสมควรนะครับและแม้ว่าจะเป็นกระบวนการที่มันยากลำบากแต่ในที่สุดนาจีบก็สามารถหาทางออกสามารถปล่อยวางอดีตและมุ่งมั่นกับการเริ่มต้นชีวิตใหม่จนได้และการเริ่มต้นชีวิตใหม่ในท้ายเรื่องของนาจีบนะฮะสามารถฟื้นฟูจิตใจและกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างสงบสุขมากขึ้นเขาตัดสินใจที่ใช้ประสบการณ์ของเขาเนี่ยนะฮะที่มันผ่านพ้นมาแล้วไปช่วยเหลือผู้คนอื่นๆที่ต้องเผชิญกับชะตากรรมที่มันคล้ายคลึงกันครับเขาเริ่มทำงานกับองค์กรที่ช่วยเหลือแรงงานข้ามชาติและผู้ที่ถูกบังคับให้ทำงานในสภาพที่โหดร้ายนาจีบก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของความอดทนและการต่อสู้เพื่ออิสรภาพของมนุษย์เขาใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ในการช่วยเหลือผู้อื่นและสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับการทารุณกรรมในการใช้แรงงานข้ามชาติในต่างประเทศด้วยครับ นั่นก็คือการจบแบบสมบูรณ์แบบตามที่หนังสือเขาได้วางเอาไว้นะฮะถึงยังไงก็ตามครับก็พอเข้าใจได้ว่าหนังมันก็คือหนังไม่สามารถถ่ายทอดทุกอย่างในหนังสือได้และก็เชื่อว่าผู้กำกับเขาตัดสินใจถูกต้องแล้วที่ควรจะจบตรงที่นาจีบเดินขึ้นเครื่องบินไปกลับที่อินเดียครับซึ่งหากใครสนใจเรื่องราวต่อไปว่านาจีบกลับไปบ้านแล้วจะเป็นยังไงก็คงต้องไปหาซื้อหนังสือมาอ่านต่อยอดกันเอาเองซึ่งก็น่าจะเหมาะสมกว่านะครับ ก็ขอกล่าวโดยสรุปแล้วกันนะครับ Aadujeevitham หรือ The Goat Life หรือคนเลี้ยงแพะที่ฉายในปี 2024 ก็เป็นภาพยนตร์ที่มีความลึกซึ้งและสะท้อนให้เห็นถึงความเป็นจริงที่โหดร้ายของแรงงานข้ามชาติ เป็นภาพยนตร์สัญชาติอินเดียใต้ที่ทรงพลังทั้งในด้านการแสดง การเล่าเรื่อง การถ่ายทำ และแม้ว่าจะมีข้อจำกัดบางประการเช่น การดำเนินเรื่องที่มันช้า และภาพที่รุนแรง แต่ก็ยังคงเป็นภาพยนตร์ที่มีคุณค่าทางศิลปะและสังคม และมีศักยภาพที่จะสร้างความประทับใจให้กับผู้คนอย่างยาวนานได้อีกด้วยครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้จึงเป็นการสะท้อนถึงการต่อสู้ของมนุษย์เพื่อรักษาศักดิ์ศรีและความหวังเอาไว้ แม้ในสถานการณ์ที่มันยากลำบากที่สุดก็ตาม เราทุกคนต่างก็มีพลังในการเปลี่ยนชีวิตของตนเองครับ และไม่มีอะไรที่จะสามารถทำลายศักดิ์ศรีของเราไปได้ตราบที่เรานั้นยังคงมีความหวังไม่ยอมแพ้ และยึดมั่นในสิ่งที่เรายึดถือครับ จากที่กล่าวไปทั้งหมดทำให้ทางช่อง Super Review Channel ก็ขอให้คะแนนความชอบ Aadujeevitham หรือ The Goat Life หรือคนเลี้ยงแพะในปี 2024 นี้เอาไว้ที่ 8 เต็ม 10 คะแนนครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ก่อนจะจากกันไปก็ขอให้ช่วยกันกดไลค์คลิป กดติดตามช่อง กดกระดิ่ง และก็กดแชร์เอาไว้ด้วยนะครับ และถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องของเราโดยตรง ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ และก็เลือกจำนวนเงินตามความเหมาะสมของแต่ละท่านได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
नजरिया लागे नहीं कहीं और, ओ नजरिया लागे।